สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ทำมาเพื่อคุณ ใกล้ถึงเวลาได้ดูกันแล้วนะครับกับ Hypnotic จิตบงการปล้น ภาพยนตร์แอคชั่นโจรกรรมเหนือชั้นที่ว่าด้วยเรื่องราวของแดเนียลรูคนักสืบหนุ่มที่ต้องเผชิญหน้ากับการโจรกรรมครั้งใหญ่ แต่ในระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจเขากลับตกหลุมพรางของชายปริศนาวายร้ายตัวฉกาจผู้มีความสามารถในการบงการจิตผู้อื่น นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเกมล่าสุดระทึกที่พลิกผันได้ตลอดเวลาจนคุณไม่สามารถเดาทางได้เลยว่านี่คือเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก นั่นคือพล็อตของหนังที่ฉีกทุกกฎโจรกรรม และเชื่อเหลือเกินครับว่าใครที่ได้ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้แล้ว ต่างก็ต้องรอคอยอยากพิสูจน์ความล้นไอเดียของหนังเรื่องนี้ และนี่คือ ห้า เหตุผลที่ช่วยตอกย้ำว่าทำไมคุณถึงไม่ควรพลาดดู Hypnotic จิตบงการปล้น เหตุผลที่ หนึ่ง นี่คือหนัง thriller ฟอร์มยักษ์ไอเดียมันจากฝีมือผู้กำกับที่อัดแน่นไปด้วยลูกบ้าอย่างโรเบิร์ตโรดิเกวสที่เคยการันตีฝีมือสุดเฉพาะตัวมาแล้วทั้งจาก Sin City และ Alita Battle Angel ถ้าใครตามผลงานเก่าๆของเขาจะรู้ดีครับว่าโรเบิร์ตโรดิเกวสคือผู้กำกับที่มีสไตล์เฉพาะตัวจัดจ้าน พร้อมปล่อยไอเดียแหวกขนบพล็อตเรื่องที่ซ้ำๆเดิมๆอยู่เสมอ และกับ Hypnotic ที่โรดิเกวสปรุงแต่งขึ้นมานี้ มันก็คละเคล้าไปด้วยกลิ่นอายของหนังสไตล์ฮิตคอกที่ตัวเขาเองให้คำจำกัดความนี้ไว้ว่า นี่คือหนังเขย่าวขวัญแบบฮิตคอกที่อัดสเตียรอยด์และเต็มไปด้วยจุดหักมุมในแบบที่คุณคาดไม่ถึง เหตุผลที่ สอง พระเอกที่ชื่อเบน เอฟเฟล็กนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ Hypnotic กลายเป็นหนังที่น่าดูขึ้นไปอีกระดับ เพราะเขาเป็นนักแสดงมากฝีมือที่ใครหลายคนต่างยอมรับแบบไร้ข้อกังขา และแม้ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะได้รับบทงานแสดงในหนังดังมากมาย แต่เบน เอฟเฟล็กก็ไม่เคยทิ้งงานแนว thriller อาชญากรรม ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นแนวหนังที่ตัวเขาเองก็ชอบโดยส่วนตัวเช่นกัน และแน่นอนหนังเก่าของเขาทั้ง The Town Argo และ Gone Girl พิสูจน์ให้พวกเราได้เห็นแล้วว่าภาพยนตร์สไตล์นี้เหมาะกับเบน เอฟเฟล็กจริงๆ และเมื่อมาถึงบทแดเนียลรูคใน Hypnotic ที่เขาได้รับคาแรคเตอร์ตัวละครที่ต้องเล่นกับความรู้สึกที่ทับซ้อนกันหลายชั้นนั้น นี่อาจเป็นการตอกย้ำและพิสูจน์ให้เราได้เห็นถึงการแสดงอันยอดเยี่ยมของเขาอีกครั้ง สาม พล็อตเหนือชั้นมันเกินคาดเดาได้ หากคุณเป็นคอหนังแอคชั่น thriller ระดับขึ้นหิ้งอย่าง Inception Now You See Me และ Memento คุณก็ไม่ควรพลาด Hypnotic เพราะ Hypnotic จิตบงการปล้นคือการผสมผสานองค์ประกอบของนิยายวิทยาศาสตร์เข้ากับหนังฟิล์มนัวที่คงคอนเซปต์ความเป็นหนังแอคชั่นโจรกรรมสอดแทรกไอเดียการสะกดจิต ซึ่งนับเป็นความแปลกใหม่และไม่เคยมีใครทำมาก่อน และไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่ที่เราจะได้ดูหนังปล้นระดับ high concept ที่ทำให้ต้องคิดตามทุกรายละเอียดของเรื่อง สนุกกับการแก้ไขปริศนาไปพร้อมกับตัวละครหลัก และทั้งหมดนั้นมันมาพร้อมฉากแอคชั่นเกินกว่าจินตนาการลุ้นระทึกกับเกมไล่ล่าแบบไม่ได้พัก สี่ Hypnotic จิตบงการปล้นคือหนังที่เล่นกับจิตใต้สำนึกของมนุษย์ที่บวกเข้ากับแผนโจรกรรมในแบบที่โลกไม่เคยเห็น มันทำให้น่าสนใจมากว่า Hypnotic จะพาเราไปสนุกกับองค์ความรู้และสภาวะลำดับขั้นต่างๆของการถูกสะกดจิตได้ลึกแค่ไหน และมันจะผูกเข้ากับความเป็นแอคชั่นโจรกรรมไล่ล่าได้ดีเพียงใด ซึ่งจากที่ดูตัวอย่างแล้วเราก็สามารถรับรู้ได้ว่าหนังเรื่องนี้มันจะเต็มไปด้วยความพลิกผันที่พร้อมจะเล่นกับความรู้สึกของคนดู ฉุดให้ทุกคนตกหลุมพรางและตั้งคำถามในทุกย่างก้าวว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกกันแน่ มาถึงเหตุผลสุดท้ายเสียงลือเสียงเล่าอ้างชั้นดีที่มีต่อ Hypnotic ก่อนหน้านี้ Hypnotic จิตบงการปล้นคือหนึ่งในหนังที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าฉายในเทศกาลหนังเมืองคานปี สองพันยี่สิบสาม ในโปรแกรม Midnight Screening ซึ่งเป็นสายภาพยนตร์คุณภาพที่น่าจับตามองสายเดียวกับ Train to Busan ปี สองพันสิบหก A Prayer Before Dawn ปี สองพันสิบเจ็ด และ Hunt ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เคยเข้าฉายและได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีในเทศกาลนี้ ก่อนที่หนังเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จไปทั่วโลก ทั้งนี้ Hypnotic จิตบงการปล้นยังได้รับคำนิยามจากสองยักษ์ใหญ่แห่งวงการสื่อ ทั้งจาก IndieWire ที่บอกว่านี่คือหนังที่ทำให้ดำดิ่งและปั่นหัวเป็นที่สุด ส่วน The Telegraph ก็บอกว่า Hypnotic นี้เป็นหนังระห่ำ non-stop ที่ลุ้นกันได้ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาที ครับ และนั่นคือ ห้า เหตุผลที่ทำให้คุณควรเข้าไปดู Hypnotic จิตบงการปล้น เตรียมสะกดคนทั้งโลกให้ตะลึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ หยุดทุกเกมปล้นแผนบงการจิตทุกโรงภาพยนตร์